สวัสดีค่ะ มาพบกับลี่ฟอร์ด Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลี่อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีเหมือนเดิม ต่อด้วยคัน สอง ของเราเลยสำหรับรุ่น XLT ของเราราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ วันนี้ไม่ได้แต่งอะไรนะคะ ลูกค้าขอแจ้งไว้ก่อนว่าเดิมๆของรถนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการใช้เงินดาวน์น้อย หรือ ไม่ต้องการแต่งอะไรมากมาย คือเน้นเลยนะคะ คือดาวน์ต่ำ เป็นหลักนะคะ ก็จะ ประมาณนี้ค่ะลูกค้า เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะว่ารถที่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ มันมีออปชันอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกเลยนะคะ ชิ้นแรกของรถก็คือกระจกข้างหน้านะคะ จะเป็นกระจกลามิเนตนะคะ ตัวนี้ก็คือเวลาที่เราโดนอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระจกตัวนี้จะแตกเป็นเม็ดข้าวโพด กันอุบัติเหตุที่ว่ามันจะกระเด็นเข้าใส่ลูกค้า ฝากระโปรงจะเป็นแบบ ลู่ลมนะคะ ตัวนี้ก็คือเวลาที่เราขับเร็วๆนะคะ ฝากระโปรงตัวนี้นะคะ มันจะไม่ต้านลมนะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า ของ Ford นะคะ เป็นแบบรังผึ้งนะคะ มีการระบายความร้อนได้ดี เวลาที่เราขับทางไกล กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าตัวใหม่ ทรงใหม่ของปีณปัจจุบันนี้นะคะ เป็นปี สองพัน ยี่สิบสอง ส่วนด้านล่างนะคะ มีประโยชน์ตรงที่เวลาที่เราขับรถเร็วๆ หรือว่ามีหินกระเด็นใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะสามารถป้องกันได้ดีที่สุด หรือหินไม่สามารถที่จะกระเด็นเข้า ด้านในได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ โอเค ส่วนไฟตัดหมอกก็คือจะมากับตัวรถนะคะนะคะ ส่วนของล้อก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นของยาง Bridgestone สเปคของยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด อันนี้ก็คือขอบ สิบเจ็ด แต่มากับ ล้อแม็กของ Ford มาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาดูภายในกันนะคะ ภายในก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าแบบผ่อนแรง ส่วนหน้าจอจะเป็นหน้าจอ แปด นิ้ว แบบทัชสกรีนนะคะ ระบบตัวนี้นะคะจะเชื่อมต่อกับระบบ Sync สาม กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ เกียร์ธรรมดาเบาะจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแคมเปญดีๆ อย่าลืมทักเข้ามาหาลี่นะคะ ในช่องของลี่ฟอร์ด Channel นะคะ จะเป็น ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ สอง หก เก้า สี่ สาม พร้อม ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวลี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ